ได้เวลาไปกับปุ๊กแล้วค่ะ
วันนี้ปุ๊กไปไหนครับ
วันนี้ปุ๊กมาที่นี่ค่ะ Deer Forest ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันที่นี่ แต่ว่าตอนนี้รถมาทุกคนดูสิ พี่หวายระวังนะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้กันนะคะ นี่คนก็มาเที่ยวกันเยอะมากเลย อันนี้เหมือนเพื่อนๆ ได้มาเที่ยวกับปุ๊กกับหวายด้วยเลยนะคะ ไป
Deer Forest คือร้านที่ซ่อนตัวอยู่กลางหุบเขานะคะ ร้านเขาเนี่ยสวยจริงๆเลยค่ะ ตั้งอยู่ริมหน้าผานะคะ มีน้องกวางมารอต้อนรับค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วย และนี่คือบรรยากาศด้านในร้านนะคะ ซึ่งตรงบริเวณนี้ก็จะมีจุดสำหรับการสั่งเครื่องดื่ม สั่งอาหาร เห็นไหมคะว่าคนมาเยอะมากๆจริงๆค่ะ เป็นที่พักผ่อนสำหรับครอบครัวนะคะ
และตอนนี้นะคะปุ๊กพาทุกคนมาอยู่ที่คาเฟ่ Deer Forest นี่คือด้านในทุกคนไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าที่เนี่ยคือคาเฟ่ที่อยู่ในเมืองเชียงราย เพื่อนๆเห็นไหมคะ เขามีแม่น้ำนะคะที่ไหลผ่านคาเฟ่ด้วย แล้วจุดที่เป็นไฮไลท์ของเขานะ ก็คือมีมีน้องกวาง สวยจังเลย แล้วเด็กๆก็เล่นน้ำกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเขาไปใกล้ๆนั่นเลยเห็นน้องกวางไหมคะกำลังกินอาหารอยู่นะคะ มันธรรมชาติมากๆนะคะ เห็นไหมคะ โห เป็นแหล่งรวมคน คนเยอะมาก ดูจากตรงนี้คือสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ คนเยอะมากทุกคน แต่เราก็อยากให้ทุกคนได้เห็นภาพบรรยากาศดีๆแบบนี้ ใกล้ชิดกับธรรมชาตินะคะ คือการมาเชียงรายเนี่ยบางทีเราไม่ต้องขึ้นดอยเสมอไปนะคะ อยู่ข้างล่างเนี่ยเขาก็จะมีดอยเล็กๆ ให้เราได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติได้ สวยงามมาก
เสน่ห์ของที่นี่นะคะก็คือลำธารที่เพื่อนๆได้เห็นเนี่ยแหละค่ะ มีน้ำไหลผ่านนะคะ เด็กๆชื่นชอบกันมากๆเลยค่ะ เราสามารถเดินลงไปเล่นได้นะคะ และนี่ก็น่ารักมากอีกเหมือนกันค่ะ น้องเป็ดนะคะเล่นน้ำกันสนุกสนานทีเดียวค่ะ เป็นสีสันอีกหนึ่งบรรยากาศที่ทำให้หลายคนได้เฝ้ามอง เด็กๆเนี่ยนะคะ ชื่นชอบกันมากเลยค่ะ น้ำใสสะอาดมากๆนะคะ ปุ๊กแอบเอามือลองจับดูแล เย็นเจี๊ยบเลยทีเดียวค่ะ น้ำไหลเรื่อยๆ เชื่อไหมคะ แค่เรานั่งดูน้ำไหลเนี่ย ชีวิตก็มีความสุขแล้วนะคะ เขาถึงบอกว่าคนเราเนี่ย ถ้าได้ออกเดินทางบ้าง เป็นการเพิ่มกำลังใจ เพิ่มพลังใจให้กับเรา ไปลุยไปสู้กับงานกันต่อ น้ำเย็นเจี๊ยบจริงๆค่ะ โลกนี้เป็นของเรา มีความสุขมากๆเลยค่ะ ดูน้องเป็ดนะคะ แอบดูน้องเป็ดนะคะ เขามากันเป็นฝูง นี่ แอบเล่นโต้คลื่นใช่ไหม อืม สนุกจังเลยนะคะ น้องกวางเนี่ยก็เป็นสีสันที่หลายคนตามมาค่ะ เด็กๆชื่นชอบกันมากนะคะ
โหที่นี่นะคะ ได้รับความนิยมสูงสุดทุกคน เห็นไหมคะว่าตรงนั้นนะมีกวางเนาะแต่การที่เราจะไปได้อะนู่นเลยค่ะ ตรงสุดปลายแม่น้ำตรงนั้นนะคะ จะเรียกว่าปลายแม่น้ำไหมเขาเรียกว่าปลายปลายลำธารเนาะเราจะต้องก้าวข้ามผ่านถุงทรายนะคะ ที่เขาเตรียมไว้ให้ แล้วพอข้ามไปปุ๊บเราก็จะไปเล่นกับน้องกวางนะคะ ที่อยู่ทางฝั่งนู้นได้เนี่ยตอนนี้หลายคนก็พยายามจะเดินข้ามไป แต่คิดว่าเราไม่ไปดีกว่า นี่ทุกคน เนี่ยเด็กๆอยากจะไปเดินเล่นกันมากเลยนะคะ ทุกคนบอกเลยไม่เปียกไม่เปียกเขาเดินข้ามได้ ไปกันไปกัน เนี่ยกวางน่าจะอิ่มหนำสำราญเนาะพี่หวายว่าไหม
อือฮึ
เนี่ยค่ะ ที่นี่ธรรมชาติมากเลยนะทุกคนถ้าสมมติว่ามีเวลานะคะ มานั่งชิลได้เลย เขาจะมีเก้าอี้เป็นแบบเหมือนแคมปิ้งลงนู้นด้วย เห็นไหมคะ เนี่ยทุกคนบรรยากาศดี ดีมากๆ แต่ทางขึ้นมาอาจจะแบบค่อนข้างทางเล็กทางแคบนะคะ เลาะขอบเขามาแต่สวยทุกคน นี่ค่ะ อีกหนึ่งคาเฟ่ที่แนะนำนะ Deer Forest นะคะ โอเค ไปแล้วนะ ไปพร้อมกับน้องกวางข้างหลังนะ บ๊ายบาย อย่าลืมมากันนะคะ เขามีเครื่องดื่มมีอาหาร แต่เราอะลงมาที่นี่ก่อนเลยยังไม่ได้สั่งอะไร เดี๋ยวไปสั่งเครื่องดื่มดีกว่า บ๊ายบาย ไปกับปุ๊ก ไปด้วยกันค่ะ